สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ครั้งละ 300 บาทนะครับผมนะ ซึ่งใครที่สนใจนะครับในการหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet วันนี้ผมมีเว็บไซต์หรือไม่ก็เป็นแอปพลิเคชันมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนของการหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับก็การถอนเงินในที่นี้ครับก็จะได้รับรายได้อยู่ที่ประมาณ 200 บาทถึง 500 บาทต่อครั้งเลยทีเดียวนะครับสำหรับไซฟรีนะครับก็เป็นแอปสายฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้น แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android แล้วก็สามารถเล่นได้บนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใครสะดวกนะครับเล่นผ่านช่องทางไหนก็ให้เราเล่นผ่านช่องทางนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับแอปนี้นะครับก็คือ Toluna เนาะ Toluna นะครับเป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็นแอปในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับ สามารถที่จะถอนเงินได้เข้าสู่บัญชี True Money Wallet แล้วก็เข้าสู่บัญชี paypal เนาะใครที่ต้องการถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก แล้วก็วิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าใครนะครับผมข้ามคลิปนะครับ แล้วก็ดูคลิปแบบไม่จบนะ คุณจะพลาดเกี่ยวกับการขั้นตอนการที่เราจะยืนยันตัวตนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะทำงานในส่วนของแอปนี้ได้ แล้วก็จะไม่สามารถที่จะถอนเงินจากแอปตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ให้เรานะครับผมนะดูวิดีโอนี้จนจบแล้วก็ห้ามกอคลิปแล้วก็ข้ามคลิปแล้วกันนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆนะครับผมนะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ก็จะมาอยู่ในหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนั้นกดที่คำว่าสมัครสมาชิกนะครับ ก็คือสมัครใช้งานได้เลยครับ กดที่สมัครใช้งานนะครับผมนะ ในส่วนของการดาวน์โหลดแอป เดี๋ยวผมจะสอน อีกทีหนึ่งนะหลังจากที่ผมสมัครสมาชิกเสร็จนะครับ ในส่วนของสมัครสมาชิกนะครับเขาบอกว่าเชิญเข้าสู่ Toluna นะครับ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกับสิ่งใหม่ๆครับ ก็ให้เรานั้นทำการนะกรอกประวัติที่จำเป็นนะครับ ก็คือมี 9 ส่วนด้วยกันเนาะก็คือจะเป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็นามสกุลพวกนี้แหละก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับเราก็ทำตามนะครับให้ครบ 9 ส่วนด้วยกันเนาะ9ข้อ 1 1 ของ 9 นะครับ ก็ให้เรานั้นทำการกดอย่างนี้ก็คือเป็นชื่อของเรา แล้วก็กดคำว่าถัดไปเนาะทำจนครบ 9 ข้อนะครับ แล้วก็ เขาจะให้เรานั้นทำการยืนยันนะครับอีเมลนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกรอกข้อมูลส่วนตัวในส่วนนี้ก่อนเลยทีเดียวนะผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้ในส่วนนี้นะครับใน9ข้อนี้เพราะว่ามันเป็นแค่ข้อมูลส่วนตัวของเราเองนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในส่วนของการยืนยันในอีเมลกันนะครับ การกดสมัครใช้งานเสร็จนะครับแล้วก็เขาก็จะประมวลผลแล้วก็จะมีข้อความแบบนี้คือคุณทำได้ดีมากนะครับคุณได้ลงทะเบียนบัญชีเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราต้องการทำให้แน่ใจว่าเราได้ที่อยู่อีเมลของคุณนะก็คือเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนั่นเองนะก็คือให้เรานั้นไปทำการตรวจสอบอีเมลที่เขาส่งมานะครับให้เราไปตรวจสอบในอีเมลกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าอีเมลมันไม่ส่งมานะครับให้เรามากดที่ข้างล่างนี้ที่ว่าส่งอีเมลยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเปิดในส่วนของอีเมลกันนะครับ ครับก็ตอนนี้อีเมลก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เขาก็สวัสดีค่ะแล้วก็คุณนาวาวีก็คือเป็นชื่อของผมนะครับแล้วก็เขาก็ให้เรานั้นกดที่คำว่ายืนยันอีเมลของคุณก็กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็เราก็เลือกเปิดในเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ โอเคแล้วก็มันก็จะเด้งไปที่ Google Chrome อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็เราก็รอประมาณแป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็คือว่าเราก็ได้ทำการนะครับสมัครเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็ตอนนี้เราก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็กดคำว่าเริ่มเลยเขาบอกว่ายินดีต้อนรับคุณนาวาวีคุณพร้อมที่จะสร้างอิทธิพลแก่โลกของคุณแล้วหรือยังเนาะ แล้วก็ใส่รายละเอียดโปรไฟล์ให้ครบนะครับแล้วก็เริ่มสร้างอิทธิพลได้เลยแล้วก็กดเริ่มเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมนะก็คือเขาก็จะถามเกี่ยวกับคุณก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเรานั่นเองนะครับผมนะเราก็ต้องใส่นะครับผมในส่วนนี้เนาะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับให้มันโหลดนะ แล้วก็เป็น survey นะก็คือเป็นแบบสอบถามเดี๋ยวผมขอทำแบบสอบถามก่อนนะครับอันนี้คือเขาถามประวัติส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับ ที่เราทำการกรอกข้อมูลเสร็จนะมันก็จะเด้งไปยังเว็บไซต์ของ Toluna นั่นเองนะเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็มันก็จะเด้งมาที่หน้าของนะครับเว็บไซต์ของ Toluna แล้วก็ เขาก็จะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันที่เขามีณตอนนี้นะครับเมื่อก่อนมีแค่ในเว็บไซต์อย่างเดียวเนาะแล้วก็ยังไม่มีในส่วนของแอปพลิเคชันเนาะตอนนี้ระบบได้ทำการพัฒนานะครับก็มีทั้งในระบบปฏิบัติการของ Android และแล้วก็ระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับเราก็สามารถที่จะโหลดแอปได้เลยเนาะก็กดที่คำว่าโหลดแอปใหม่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับในส่วนนี้ ถ้าเราใช้ของ Android มันก็จะมาเด้งในส่วนของ Android นะครับเราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของการติดตั้งแอปนะครับเมื่อกี้คือเป็นในส่วนของการสมัครบัญชีนะครับสมัครบัญชีของ Toluna นั่นเองนะครับเพื่อทำการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราโหลดแอปกันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการโหลดแอปพลิเคชันแล้วเราก็กดคำว่าเปิดได้เลยนะครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมนะ โอเคครับผมนะก็ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นของ 3.3 นะครับแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผมนะก็คือ เรานะครับทำการกดคำว่าลงชื่อเข้าใช้ที่เป็นปุ่มสีขาวนะครับส่วนปุ่มสีเขียวที่เป็นว่าเข้าร่วมกับเราอันนี้คือเป็นปุ่มของสมัครสมาชิกเราสามารถที่จะสมัครสมาชิกผ่านแอปก็ได้เหมือนกันหรือจะสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์เหมือนที่ผมสมัครเมื่อกี้ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรากดคำว่าลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ พอที่นี้ครับผมนะก็คือเราก็กรอกอีเมลที่เราทำการสมัครเมื่อกี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับแล้วก็จากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับเมื่อเรากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะก็เราก็จะมาอยู่ในระบบและตอนนี้นะครับผมนะก็ จะมีว่าทำแบบสำรวจนะมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับเราก็กด ที่คำว่าเครื่องหมายกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็เขาว่ารับคะแนนทำแบบสำรวจให้เสร็จสมบูรณ์นะครับรับคะแนนโดยอัตโนมัติยิ่งทำมาก ยิ่งได้มากนั่นเองนะครับผมนะผมรับรองว่าใครนะครับที่ทำนะเจ้าตัวแอปตัวนี้นะครับผมนะก็คือจะสามารถที่จะทำเงินได้กันทุกคนนะถ้าคุณขยันทำแบบสอบถามนะครับย้ำว่าถ้าคุณขยันทำแบบสอบถามคุณจะสามารถที่จะถอนเงินกันได้ทุกคนนะครับซึ่งแอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ก็คือตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่500คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็เมนูนะครับของเจ้าตัวแอปตัวนี้มันจะมีแค่2เมนูนะครับก็คือเมนูเครื่องหมายถูกข้างล่างนะครับก็คือเป็นเมนูหน้าหลัก ก็จะเป็นเมนูในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็เมนูต่อไปก็คือเมนูถ้วยรางวัลนะเมนูถ้วยรางวัลก็คือเมนูในส่วนของการแลกเงินนั่นเองนะครับ ก็จะมีนะครับผมนะเป็นบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ Shopee ก็คือมูลค่า200 บาทครับต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 16,000 คะแนนแล้วก็บัตรของขวัญ Big C นะครับแล้วก็บัตร Tops Market ครับนี้แล้วก็ เป็นบัตรเติมเงินเข้าสู่ มือถือครับของ True Move นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชี PayPal เนาะซึ่งต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 16,320 คะแนน แลกได้เท่ากับ200 บาทแล้วก็ที่เรากำลังตามหาอยู่ก็คือ อันนี้เลยทุกคนนะคือรหัสเติมเงินนะครับรหัสเติมเงินนะครับของ Tesco นั่นเองนะครับไม่ใช่ทุกคนนะอันที่จริงก็คือว่าเป็นรหัสบัตรเงินสด True Money Wallet ทุกคนนะเป็นจำนวนเงิน300 บาทด้วยกันนะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 24,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับส่วนบัตรของขวัญ Tesco ถ้าใครต้องการก็สามารถจะไปแลกได้ โดยได้รับมูลค่าอยู่ที่400 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเติมเงินได้เข้าสู่บัญชี เติมเงินได้เข้าสู่มือถือของ AIS แล้วก็มือถือของ DTAC ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงคำว่าแลกได้ในขณะนี้นะครับผมมันก็จะมีแลกได้ในขณะนี้แล้วก็ จะมีรางวัลทั้งหมดเนาะรางวัลทั้งหมดก็คือรางวัลที่เราสามารถจะแลกได้นะครับแล้วก็แลกได้ขณะนี้ก็คือว่าถ้าเรากดไปก็คือเป็นรางวัลที่เราสามารถที่จะแลกได้ณตอนนั้นเลยถึงตอนนี้ผมยังไม่มีคะแนนที่สามารถจะแลกได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูประวัติก็คือเมนูประวัติการที่เราถอนเงินนั่นเองเนาะซึ่งผมก็ ยังไม่เคยถอนเงินจากเจ้าตัวแอปตัวนี้ แต่ว่าผมรู้ว่าแอปตัวนี้นะครับสามารถทำเงินได้มีหลายคนนะสามารถที่ทำเงินได้เป็นร้อยเป็นพันนะครับต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับจากเจ้าตัวแอปตัวนี้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ เจ้าตัวแอปนี้เล่นคนเดียวก็ถอนเงินได้เพียงแค่คุณขยันเนาะแอปตัวนี้นะครับมันแข่งกับที่ว่าใครขยันทำแบบสอบถามนะครับคนนั้นก็จะได้รับ รายได้มากนะครับกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับผมนะโอเค ในส่วนของการที่เรานะครับผมตอนนี้ผมก็มีคะแนนอยู่ที่500คะแนนใช่ไหมทุกคนนะซึ่งแบบสอบถามตอนนี้ก็มีอยู่ที่ประมาณ1 2 3 4นะ4แบบสอบถามเนาะซึ่งแบบสอบถามแรกก็คือแบบสำรวจปิดเร็วนะก็ตอนนี้ยังไม่มีแบบสอบถามครับแล้วก็แบบสำรวจสั้นก็จะใช้เวลาประมาณ 6-10 นาทีซึ่งคะแนนก็อยู่ที่ 1,400 คะแนนนะครับแล้วก็แบบสำรวจที่เป็นพรีเมียมนะก็มีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 คะแนนแล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่ 11 นาทีด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้คือเป็นแบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวซึ่งจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 1,200 คะแนนก็ให้เรานั้นทำการทำให้ครบทั้ง3แบบสอบถามเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้คะแนน รวมทั้งสิ้นนะครับก็ประมาณ 5,600 คะแนนด้วยกันถ้าเราทำเสร็จนะ ถ้าเราทำเสร็จนะครับผมแล้วก็ได้รับคะแนนจาก500ก็เป็น5,000 ไม่ใช่ก็น่าเป็น 6,100 คะแนนด้วยกันนะถ้าเราทำเสร็จหมดเลยนั่นเองเนาะโอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของการทำแบบสอบถามครับจากเจ้าตัวแอปที่มีชื่อว่า Toluna ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็คือเป็นเมนูของการเชิญเพื่อนเนาะก็คือนะครับในส่วนของแอปนี้มันจะไม่มีเมนูของการเชิญเพื่อนเนาะสำหรับคนที่ชอบเป็นสายเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะเชิญเพื่อนได้แต่ว่ามันไม่มีในส่วนของเมนูนี้นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะเชิญเพื่อนได้โดยการที่เราต้องไปเข้าสู่ในส่วนของเว็บไซต์นั่นเองนะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะก็ไปที่ในส่วนของเว็บไซต์ในเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นั่นเองนะครับพอเราทำการกดเข้าสู่ระบบในส่วนของ Google Chrome นะครับก็คือของ Toluna นั่นเองนะเราก็มาที่ จุด 3 จุดที่เป็นมุมขวาบนนะครับก็กดเข้าไป1ครั้งแล้วก็นะครับกดตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เลยกด1ครั้งนะครับแล้วก็กดคำว่ารายละเอียดบัญชีนะครับผมนะกดเข้าไป1ครั้งนะครับ แล้วก็มาที่เมนูของการเชิญเพื่อนก็คือคำว่าชวนเพื่อนนั่นเองนะครับก็กดเข้าไป นะครับทีนี้เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมนะซึ่งก็จะมีอะไรเอ่ยนะก็จะมีในส่วนของลิงก์การเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเราก็ Copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ ไปให้เพื่อนของเราสมัครได้นะครับผมหรือไม่ก็จะแชร์บน Twitter จะแชร์บน Facebook หรือจะแชร์บน WhatsApp ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งการชวนเพื่อนนะครับเราแชร์ลิงก์บน Facebook บน Twitter หรือส่งทางอีเมลนะเพื่อนของเราที่เราชวนไป นะครับเมื่อเขาสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้รับไป 500 คะแนนต่อ 1 บัญชี หรือต่อ 1 คนที่เราได้ชวนเพื่อน นั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือการเชิญเพื่อนเนาะก็สำหรับใครที่สนใจในการเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะมาเชิญเพื่อนได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับเจ้าตัวเว็บไซต์หรือแอป Toluna ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เป็นแอปแบบสอบถามแอปหนึ่งที่จ่ายเงินจริง แล้วก็เปิดมานานแล้วแต่ว่ายังจ่ายเงินจริง แล้วก็สามารถที่จะถอนเงินเข้าสู่บัญชี PayPal แล้วก็บัญชี True Money Wallet นะครับใครที่สนใจก็ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็โหลดลิงก์ได้เลยก็กดที่ลิงก์แล้วก็ไปสมัครได้เลยนะครับก็โอเคขอให้ทุกคนนะครับผมได้รับการถอนเงินกันทุกคนนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ